วะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีลูกๆห้องป หนึ่งทับหนึ่งนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เรามาอยู่ในชั่วโมงของห้องเรียนศิลปะกันนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ของการเรียนวิชาศิลปะนะคะ โดยในสัปดาห์นี้คุณครูจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ และสร้างสรรค์นะคะ มาให้ลูกๆนะคะได้ทำกัน โดยนักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่งของคุณครูนะคะ เราจะทำงานศิลปะกันในสัปดาห์นี้สองชิ้นด้วยกันนะคะ และในวันนี้นะคะจะเป็นชั่วโมงของการเรียนรู้นะคะ และการเตรียมอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นที่หนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะนักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าวันนี้คุณครูจะให้ลูกๆสร้างสรรค์ผลงานอะไรเอ่ย กิจกรรมในวันนี้นะคะมีชื่อว่าที่เสียบดินสอไม้ไอติมนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะมีดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ ไม้ไอติมนะคะ ให้ลูกๆเลือกไม้ไอติมที่มีสีสันหรือไม่มีสีสันก็ได้นะคะ ต่อไป นะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือปืนกาวนั่นเองนะคะ หรือลูกๆไม่มีปืนกาวก็สามารถใช้กาวลาเท็กซ์หรือกาว ที โอ เอ ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือ กระดาษนะคะ กระดาษนั่นเองนะคะ โดยสามารถใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะ ให้มีความหนานิดนิดหน่อยนะคะ ต่อไปต่อไปจะต้องมีกรรไกรนะคะ และดินสอไม้บรรทัดนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะต้องมี อุปกรณ์นะคะ เราจะต้องมีอุปกรณ์สำหรับตกแต่งชิ้นงานของเราให้สวยงามนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะ ก็สามารถให้ลูกๆนะคะ ได้หาอุปกรณ์สำหรับตกแต่งที่อยู่ภายในบ้านของนักเรียนนะคะ มาตกแต่งชิ้นงานของลูกๆได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ ถึงวิธีการนะคะ สร้างสรรค์ผลงานชิ้นที่หนึ่งนั่นก็คือที่เสียบดินสอไม้ไอติมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการทำที่เสียบดินสอไม้ติมนะคะ ยากกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะไม่ยากกันใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะให้ลูกๆนะคะไปเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะมาประดิษฐ์ผลงานนะคะที่เสียบดินสอไม้ติมกันนะคะสำหรับในการทำผลงานนะคะให้ลูกๆนะคะสามารถทำได้ในชั่วโมงหน้านะคะหรือในวันพรุ่งนี้นะคะ และเมื่อลูกๆนะคะ ประดิษฐ์ผลงานของลูกๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกๆถ่ายรูปนะคะ กับชิ้นงานของตัวเองนะคะ มาหนึ่งภาพนะคะ และให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพของนักเรียนขณะประดิษฐ์นะคะ หรือขณะทำกิจกรรมนะคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ยที่เสียบดินสอไม้ไอติมนะคะ มาให้คุณครูได้ดูกันด้วยหนึ่งภาพนะคะ และเมื่อทำงานเสร็จแล้วนะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ ให้ลูกๆเก็บเอาไว้ให้ดีนะคะ เมื่อมีโอกาสได้มาโรงเรียนนะคะ คุณครูจะให้หนูๆส่งชิ้นงานนะคะ มาให้คุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้ว คุณครูขอให้ลูกๆนะคะ สนุกกับกิจกรรมในชั่วโมงศิลปะในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับกิจกรรมที่สองนะคะ เราจะไปทำอะไรกันนะคะ รอลุ้นกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ